จางชิงเฉิงสิ่งที่หยูอันพูดมามันเป็นความจริงหรือเปล่า ใช่ผมขอเป็นพยานว่ากระเป๋าเงินของเธออยู่ในกระเป๋าเรียนของจางชิงเฉิงครับ จริงอย่างนั้นเหรอ และดูเหมือนว่ากระเป๋านักเรียนของฉันเหมือนว่าจะมีใครบางคนมาทำอะไรบางอย่างด้วย ถ้ามีคนมาค้นกระเป๋าของฉันในตอนนี้แล้วก็จะต้องพบกระเป๋าสตางค์ของเฉินหยวนหยวนในกระเป๋านักเรียนของฉันอย่างแน่นอน ถามหน่อยสิมันจะมีอะไรที่น่าขยะแขยงกว่านี้อีกหรือเปล่าเนี่ย ฉันคิดว่าคงเป็นเขานั่นแหละ เรื่องงี่เง่างี่เง่าแบบนี้นอกเหนือจากเจ้าจางแล้วจะมีใครอยากทำอีกล่ะ รู้กันหรือเปล่าว่าเจ้าโง่จางเขาน่ะเป็นเด็กกำพร้าเขาเกิดมาโดยไม่มีแม่ ขยะที่น่ารังเกียจแบบนี้เขาเข้ามาสู่สถาบันการศึกษาของเราได้ยังไงกันนะ พวกตัวตลกเหล่านี้ช่างแสดงกันได้ดีจริงๆ ทำไมคนอย่างเกาเฮาและเฉินหยวนหยวนจึงไม่ยอมปล่อยเราไปในช่วงเรียนอยู่ในสถาบันนะ เป็นเพราะว่าความหึงหวงความอิจฉาหรือว่าความไม่ชอบใจกัน หรือเพราะว่าฉันอ่อนแอเกินไปจึงทำให้คนเหล่านี้คิดว่าอยากจะทำอะไรกับฉันก็ทำไปเพราะไม่มีใครว่างั้นเหรอ หรือว่าเป็นเพราะว่าฉันคือผู้ชายคนเดียวที่เฉินหนิงเข้าใกล้อย่างนั้นเหรอ เพราะในสายตาคนอื่นฉันน่ะเป็นขยะที่ไม่คู่ควรกับเธอ ชั้นเรียนแห่งนี้คงมีแค่ฟูจางรวมถึงเพื่อนชั้นเรียนอีกไม่กี่คนเท่านั้นแหละที่จะสามารถเรียกชื่อฉันอย่างถูกต้องได้ตลอดปี ชีวิตนี่แหละนายน้อยผู้นี้จะเล่นกับพวกเธอเอง เจ้าสารเลวจังในเมื่อเกาเฮาและคนอื่นเป็นพยานให้แก่ฉันแล้ว ฉันขอเตือนให้นายรีบคืนมาดีดีกว่านะ ก่อนที่จะมีคนอื่นมาค้นกระเป๋าของนาย จางชิงเฉิงอย่ามัวแต่เล่นอะไรโง่ๆ เช่นนั้นนายน่ะรีบส่งกระเป๋าของจางเฉินเฉินให้แก่เธอซะ ไม่มีทางเด็ดขาด ชิงเฉิงและฉันโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กเขาไม่ใช่คนแบบนั้นแน่ เกาเฮาและคนอื่นพวกนายก็อย่ามัวแต่พูดอะไรเลยไร้หลักฐาน พวกนายน่ะยังไม่ทำการสำรวจเลยแท้ๆ ขยะของชั้นเรียนเราไม่คาดคิดเลยว่าจะมีคนปกป้องด้วยนะเนี่ย แต่ว่าชินหนึ่งเอ๋ยฉันขอเตือนเอาไว้ เธอน่ะอย่าถูกหลอกโดยรูปลักษณ์อันไร้เดียงสาของเขานะ ผู้ชายคนนี้น่ะมันน่าขยะแขยงกว่าสิ่งที่เธอคิดเป็นหมื่นเท่า เฉินหนิงฉันรู้ว่าแม่ของเธอรับเลี้ยงไอ้เจ้าเด็กกำพร้านี่มาตั้งแต่เด็ก และพวกเธอเองก็เติบโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก แต่เธอน่ะจะรู้ถึงสันดานของมันได้ยังไงล่ะ พวกเธอต้องการอะไรกันแน่ เราต้องการอะไรงั้นเหรอ นอกเหนือจากกระเป๋าเงินของฉัน กางเกงในที่อยู่ในกระเป๋าทั้งๆที่ยังไม่ได้ซักของฉันเองก็ถูกขโมยไปด้วย เกาเฮาและคนอื่นเองก็เห็นว่าผู้ชายคนนั้นเป็นคนเอาไป ขโมยกางเกงในอย่างนั้นเหรอ ฉันคิดว่าเจ้าโง่จางน่ะมันจะทำหน้าตาขยะแขยงต่อองค์หญิงของเราเท่านั้นแต่ไม่คาดคิดเลยว่ามันจะเป็นคนลามกขนาดนี้ ช่างน่าขยะแขยงไม่คิดเลยนะว่าฉันจะอยู่ห้องเรียนกับเจ้าหมอนี่มาได้เกือบปี นี่เฉินหนิง ฉันอยากรู้จริงว่าจากนี้ไปเธอจะปกป้องเจ้าหมอนั้นต่อไปได้อย่างไร ต้องไล่ออกคนแบบนี้ต้องไล่ออกเท่านั้น ฉันทนเรียนต่อกับคนแบบนี้ไม่ได้หรอกนะ เป็นไปไม่ได้ไม่มีทางอยู่แล้ว ชิงเฉิงเขาไม่ใช่คนแบบนั้นอย่างแน่นอน เป็นไปได้หรือว่าเป็นไปไม่ได้เพียงแค่ค้นกระเป๋าของเขาดูก็รู้แล้ว จางชิงเฉิง นายกล้าให้พวกเราค้นกระเป๋าของนายหรือเปล่า เฉินหนิง ฉันขอแนะนำให้เธอน่ะอยู่ห่างจากเจ้าผู้ชายคนนี้นะ ผู้ชายคนนี้เขาไปเที่ยวกับเธอทุกวัน และฉันขอสันนิษฐานเลยว่าในหัวของเขาจะต้องคิดเรื่องสกปรกสกปรกอย่างแน่นอนเลย หากแต่ว่าเธอชื่นชอบแล้วก็ที่ฉันพูดไปต้องขออภัยด้วย เธอต้องการที่จะสื่ออะไรกันแน่ฉันและชิงเฉิงพวกเราน่ะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันก็เท่านั้น ชิงเฉิงในเมื่อพวกเขาใส่ร้ายนายขนาดนี้แล้วก็ทำไมนายจึงไม่ปล่อยให้พวกเขาค้นกระเป๋าของนายล่ะ เฉินหนิงเอ้ย เธอนี่ช่างไร้เดียงสาเสียจริง เนื่องจากว่าอีกฝ่ายกล้าพอที่จะมาสร้างเรื่องแบบนี้ต่อหน้าอาจารย์ โดยธรรมชาติแล้วพวกเขาคงจะเตรียมพร้อมแผนการหมดแล้วละ และอีกครั้งคนในชั้นเรียนของเราเองก็ไม่ค่อยชอบขี้หน้า และในตอนนี้พวกเขาเองก็คงจะถูกทำให้ตกลงไปในหลุมพรางที่สองคนนี้ขุดเอาไว้ตั้งแต่แรก ในเมื่อเล่นมาแบบนี้เดี๋ยวฉันจะสนองให้ ฉันจะทำให้พวกเธอนั้นได้รับรู้ว่าโลกใบนี้น่ะมันไม่ได้สวยงามอย่างที่พวกเธอคิดเสมอไป หลังจากที่ฉันเกิดใหม่ทักษะต่างๆมันก็สูญสลายไป แต่ด้วยโชคของฉัน หอแห่งวีรชนเองก็กลับมาพร้อมกับฉันด้วย หอวีรชนมันคือพลังแก่นแท้แห่งสวรรค์ที่รวบรวมเหล่าตำนานของทั้งสามโลกไม่ว่าจะเป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์หรือว่าปัจจุบัน นี่คือด่านป้องกันสุดท้ายเพื่อที่จะปกป้องอารยธรรมของมนุษยชาติ ตามตำนานของเหล่าวีรชนที่อยู่ในหอคอยวีรชนแห่งนี้พวกเขาคือวีรชนจากยุคสมัยต่างๆ พวกเขาสามารถที่จะข้ามกาลอวกาศมายังยุคปัจจุบันเพื่อที่จะสำแดงอิทธิฤทธิ์ กระตุ้นรัศมีของสวรรค์และโลกและฉีดพลังฉีเข้าไปในแก่นวิญญาณ แม้ว่าฉันจะกลับมาอยู่ในโลกนี้อีกครา ฉันเองก็สามารถที่จะเปิดใช้งานศาลาวีรชนได้ เหล่าวีรชนที่อยู่ในหอคอยแห่งวีรชนหากว่ามีคลื่นความปรารถนาที่ตรงกับตัวตนในตำนานจะสามารถอัญเชิญตัวตนของพวกเขามายังโลกปัจจุบันได้ วีรชนจากตำนานหากว่ามีความคิดและความอ่านและความเห็นเหมือนกับข้า โปรดตอบรับคำขอและเริ่มเขียนประวัติศาสตร์ใหม่กับเราด้วย ในตอนนี้พลังของเรายังอ่อนด้อยมากเกินไปจึงไม่สามารถที่จะเรียกตัวตนของวีรชนในตำนานปรากฏตัวจริงออกมาอย่างโลกจริงได้ เราจึงสามารถใช้ได้เพียงแค่ทักษะขั้นแรกของศาลาวีรชนเท่านั้น สำนึกสาววิญญาณ ข้าจะตอบสนองต่อความปรารถนาของเจ้า ข้าน่ะต้องการที่จะทำลายทั้งสามโลกก่อนยุคประวัติศาสตร์ให้สิ้น ดวงดาววิญญาณวีรชนส่องสว่างขึ้นทั้งหกดวง อัญเชิญร่างวิญญาณของวีรชนใช้ทักษะความสามารถของวีรชนตลอดไป หากว่าเราสามารถที่จะครอบครองพลังนั้นได้ เสาวิญญาณจะดูดซับความปรารถนาของทั้งโลก และจะทำการอัญเชิญวีรชนจากหอคอยต่อไป ได้โปรดให้ฉันใช้เถอะความสามารถของวีรชน ดวงดาววิญญาณสว่างทั้งหกคือระดับเทพ เมื่อชาติก่อนของเราเราสามารถที่จะอัญเชิญกถาคตเทพเจ้าเท่านั้นที่มีดวงวิญญาณมากขนาดนี้ สิ่งที่เราเอิญชนมาบนบัลลังก์วิญญาณ เซียนสวรรค์คนสุดท้าย ตำแหน่งเซียงบรรลันราชัน ดินแดนสวงสวรรค์ จางหยวนซือ นี่ นี่เราสามารถที่จะอัญเชิญตัวตนอย่างเช่นมหาปราชญ์ได้เลยงั้นเหรอ จาง จางหยวนซือ เป็นหนึ่งในวีรชนแห่งลัทธิเต๋าผู้ที่มีพลังความแข็งแกร่ง แถมยังมีทักษะโลกาแขนพยัคฆ์ ตัวตนของเขาถือได้ว่าเป็นหนึ่งในผู้แข็งแกร่งก่อนยุคประวัติศาสตร์ หากว่าเราได้รับความสามารถจากเขาอย่างสมบูรณ์แบบแล้วก็ เด็กที่ยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมแม้แต่แกนวิญญาณก็ยังไม่มีแกนวิญญาณที่แท้ แต่กลับสามารถที่จะอัญเชิญวิญญาณแห่งเทพได้เลยอย่างนั้นเหรอ ก็เพราะว่าไอเด็กเหลือขอคนนี้มันแข็งแกร่งยังไงล่ะ เหล่าวีรชนทั้งหมดที่อยู่ในหอคอยนี้พร้อมที่จะรับคำสั่งผมทั้งหมด ไอเด็กสารเลวข้าคือเซียนอมตะผู้ยิ่งใหญ่ในยุคสมัยโบราณข้าสามารถที่จะครอบครองอำนาจทั้งโลกได้เลยนะเออ ถ้างั้น ถ้าอย่างนั้นผมจะเรียกคุณว่าตาแก่บ้า หลีกทางไป กล้าที่จะแย่งเฉินหนิงของฉันไป ทั้งๆที่ฉันก็สั่งสอนแกไปตั้งหลายครั้งหลายครา งั้นวันนี้ฉันจะสั่งสอนแกไม่ให้แกน่ะกลับมาหยิ่งผยองได้อีก งั้นเหรอ ท่านผู้อาวุโสผมขอยืมพลังของท่านหน่อยนะ ไอ้สาเลวตัวน้อยนี่แกต้องการที่จะใช้พลังของฉันเพื่อที่จะเก็บกางเกงในผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะ อย่าพูดอย่างนี้สิ เวลานี้คือเวลาที่คุณต้องช่วยผมนะ เฮ้ย เอาจริงดิ พลังของมหาเทพผู้นี้คือพลังของเซียนเต๋าที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาผู้คน หากว่าผู้ใดได้พลังของข้าและเป็นศิษย์ของข้า มันถือได้ว่าเป็นหนึ่งในยี่สิบบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดบนโลกเลยนะ แม้แต่หงอคงผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเองก็ถูกข้าผู้นี้สังหารไปชั่วครู่วินาที รวมถึงกถาคตพระพุทธเจ้าเองก็ยังให้เกียรติ เช่นงั้นผมขอใช้พลังนี้แหละนะ ไม่ ดูสิทุกคนว่าฉันพบเจอกับอะไร ไอเด็กนี่เป็นคนที่ไร้ยางอายกล้าขโมยสิ่งของอะไรแบบนี้ไปด้วย อาจารย์ครับผมขอแนะนำเด็กที่ไร้ยางอายแบบนี้เราควรที่จะไล่ออกจากโรงเรียนเลยครับ เกาเฮาดูให้ดีๆว่ามีอะไรอยู่ในกระเป๋า อาจารย์อาจารย์พูดอะไรนะครับ ให้ผมดูดีๆงั้นเหรอ ว่างเปล่า เฮ้ นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทั้งๆที่ฉันเพิ่งเห็นเมื่อกี้เองแท้ๆ เอาล่ะในเมื่อไม่มีเรื่องอะไรแล้วงั้นรีบกลับมานั่งที่ของตัวเองซะ ครับใครว่าล่ะครับว่ามันไม่มีเรื่องอะไร ช้าก่อนเลยนายนะเรายังไม่ได้ตรวจสอบตัวของนายเลยนี่นะ จะปล่อยให้ไปทั้งๆแบบนี้ได้ยังไง ไอ้สาเลวปกติแกน่ะเป็นเด็กที่อ่อนแอและหลอกให้คนอื่นมาปกป้อง แต่ในวันนี้แกน่ะต้องการทำอะไรกันฮะ จางชิงเฉิงวันนี้มันลืมกินยาและเขย่าขวดหรือเปล่าเนี่ย จางชิงเฉิงหากว่าเธอต้องการพูดอะไรก็รีบพูดออกมาซะ อีกทั้งนักเรียนเก่าเขาเพียงแค่ต้องการที่จะหาเงินของเพื่อนร่วมชั้นที่หายไปก็เท่านั้น อาจารย์ อาจารย์คิดจริงๆงั้นเหรอว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันคือความหวังดี อาจารย์น่ะทั้งๆที่ใส่แว่นแล้วแท้ๆแต่สายตายังฝ้าฟางนะครับเนี่ย เธอต้องการจะสื่ออะไรกัน ทำการขโมยสิ่งของด้วยตัวเองและใส่ร้ายผมแบบนี้เรียกได้ว่าความหวังดีอย่างนั้นเหรอ นี่แกต้องการที่จะพูดอะไรกันแน่ ฉันจะขโมยทำไม เกาเฮาผู้นี้คือลูกของผู้จัดการโรงเรียนแห่งนี้ค่าขนมของฉันแต่ละวันเป็นหมื่น ทำไมฉันต้องขโมยด้วย ทุกคนน่ะรู้ดีสำหรับเงินคุณเกาเฮาคงไม่มีปัญหา หากแต่ว่าเป็นอย่างอื่นล่ะ ยกตัวอย่างเช่นชุดชั้นในอะไรเงี้ย ข้าไม่บริสุทธิ์อีกต่อไปแล้ว ข้าไม่บริสุทธิ์อีกต่อไปแล้ว เกิด เกิดอะไรขึ้น นี่มันเกิดอะไรขึ้น หากว่าผมรู้ว่าคุณเกาชอบอะไรแบบนี้แล้วก็ผมคงจะเข้าไปในร้านชุดชั้นในและซื้อมาให้คุณและคงจะไม่ปล่อยให้คุณขโมยอย่างแน่นอน ไม่คาดคิดเลยว่าเกาเฮาจะเป็นคนนิสัยแบบนี้ ช่วงนี้ชุดชั้นในทั้งมหาลัยของสาวๆเราเองก็หายไปด้วยเป็นไปได้หรือไม่ว่าเขาจะเป็นคนขโมยไปน่ะ ช่างเป็นคนที่น่าขยะแขยงเสียจริงเลย เราทุกคนในห้องนี้ช่างเป็นคนที่โชคดีเสียจริงที่เราได้รู้ถึงสันดานที่แท้จริงของคุณ ทั้งๆที่ตัวเองขโมยกับยกความผิดทั้งหมดให้แก่คนอื่นเขา ที่แท้ก็เป็นแกนี่เอง แกสินะที่เป็นคนขโมยกางเกงในของฉันไปแน่ เจ้าเหมยลี่ นักศึกษาศิลปศาสตร์ไม่มีฐานการบ่มเพาะ ไปให้พ้นอย่าได้มาเข้าใกล้ฉัน เกาเฮา นี่เธอบ้าไปแล้วอย่างนั้นเหรอ ทั้งๆที่พวกเราเองก็มีกฎห้ามว่านักเรียนที่มีพลังเหนือธรรมชาติไม่อาจที่จะใช้พลังในการฝึกตนรังแกนักเรียนทั่วไป ไม่ใช่โรงเรียนแห่งนี้ตัวของผมต่างหากล่ะที่เป็นกฎ จางชิงเฉิง เอาชีวิตของแกมาเดี๋ยวนี้ ได้เวลาเอาจริงแล้วผู้อาวุโส ผมขอยืมพลังของท่านหน่อยนะครับ หากว่าเป็นการรวมพลังระหว่างเจ้าและข้า เจ้าน่ะไม่จำเป็นต้องกลัวหรอก แม้ว่าเจ้าจะไม่มีฐานการบ่มเพาะ แต่ข้าจะใช้หัตถ์แห่งจักรวาลพยัคฆ์ในการรวบรวมพลังปราณทั้งหมดบนโรงเรียนนี้เพื่อที่จะมาช่วยเจ้าก็แล้วกัน เกาเฮา เลิกหยิ่งผยองสักที เฉินหนิงขั้นที่แปดของขั้นสร้างรากฐานอันดับแปดของโรงเรียนอันดับที่หนึ่งของชั้นเรียน เฉินหนิงผู้ที่อ่อนโยนอยู่เสมอไม่คาดคิดเลยว่าเธอจะออกโรงเพื่อปกป้องเรา ต่อไปนี้จะเป็นการแสดงอันองอาจของผมเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านทุกคนนั้นหอมปากหอมคอ ตบตบนี้ขอเป็นตบของตัวแทนของเด็กผู้หญิงที่ถูกแกขโมยชุดชั้นในไป ตบนี้จะถือได้ว่าเป็นตบตัวแทนของนักเรียนทั้งหมด นั่นมันกางเกงในของฉัน ทำไมจึงไปอยู่ในปากของนายได้ เราตกลงกันแล้วว่าเราจะทำการสู้ แต่ทำไมนายจึงได้ทำการใช้ทักษะของฉันในการขโมยกางเกงในอีกแล้ว หยุดเดี๋ยวนี้ หากใครยังกล้าอวดดี ฉันจะหักแขนมันผู้นั้น และส่งตัวของมันผู้นั้นไปยังคณะกรรมการวินัยเพื่อจัดการต่อ คณะกรรมการวินัย ไม่ไม่คือผมไม่ได้ขโมยนะ ทุกคนต้องเชื่อฉันนะ จางชิงเฉิงมันต้องเป็นแผนการสกปรกของแกที่ต้องการใส่ร้ายฉันอย่างแน่นอน เห็นได้ชัดว่านายคือเป็นคนที่สร้างน้ำโคลนขึ้นมา และนายต้องการที่จะเอาน้ำโคลนเหล่านั้นมาสัดใส่ฉันอย่างนั้นเหรอ นายน่ะคิดจริงๆหรือไงว่าเพื่อนร่วมชั้นของเราน่ะจะโง่ขนาดนั้นเชียวนะฮะ นี่แหละคือผลที่แกมากล้าแกล้งฉันคนนี้ อย่างที่นายน้อยเกาเฮาเคยพูดกับผมก่อนหน้านี้โจรที่ไร้ยางอายควรที่จะถูกไล่ออกจากโรงเรียนเพราะอย่างนั้นแหละครับอาจารย์ ผมขอให้อาจารย์นั้นไล่เจ้าเด็กสารเลวคนนี้ออกจากโรงเรียนของเรา เฉิงยาวยาวช่วยอธิบายให้แก่ฉันหน่อยสิ เห็นได้ชัดว่าเราน่ะทำการช่วยในการยัดสิ่งต่างๆเข้าไปในกระเป๋าเรียนของเจ้าหมอนี่ เธอน่ะช่วยเป็นพยานให้แก่ฉันหน่อย เกาเฮาอย่าพูดอะไรที่ไร้แก่นสารเห็นได้ชัดว่าทนายเสนอเงินให้แก่ฉันหนึ่งแสนหยวนเพื่อที่จะร่วมมือกับนายในการวางแผนใส่ร้ายเจ้าเฮาแล้วไหนนายถึงมาพูดแบบนี้ล่ะฮะทั้งๆที่แผนการทั้งหมดนายเป็นคนขอร้องให้ฉันทำแล้วไงฉันจึงกลายเป็นผู้ร่วมอุดมการณ์กับนายได้ โอ้ปรากฏว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพราะพวกเขาใส่ร้ายนี่เองทุกคนได้ยินแล้วใช่ไหมเรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นเพราะสองคนสองคนนี้ไม่คิดเลยว่าแค่เงินหนึ่งแสนจะทำให้เกิดเรื่องขนาดนี้ขึ้นได้ไม่คาดคิดเลยนะเนี่ยว่าฉันจะมีค่ามากถึงหนึ่งแสนในสายตาของเกาเฮานะ นายแต่นายน่ะมีค่ามากกว่านั้นนะในสายตาของฉันนี่คือชิงเฉินที่โง่เขลาเหมือนเมื่อก่อนอยู่อีกอย่างนั้นเหรอ ชิงเฉินนายจะทำยังไงงั้นเหรอหากว่านายไม่สามารถที่จะแก้ต่างตัวเองได้หากว่าทำให้ผู้คนเข้าใจผิดแบบนี้ต่อไป ช่างเหอะพวกเขาเข้าใจผิดแล้วยังไงล่ะในเมื่อเรื่องมันใหญ่ขนาดนี้แล้วเราทำให้มันใหญ่ยิ่งขึ้นดีกว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปฉันจะไล่ตามเฉินหนิงหากใครน่ะไม่พอใจก็สามารถแข่งกับฉันได้เลย ชีวิตก่อนหน้านี้ของเราเราเอาแต่โทษตัวเองว่าเราน่ะไม่สามารถที่จะปกป้องเฉินหยูได้เป็นอย่างดี ในวันนั้นพวกของตระกูลอูทำการปรากฏตัวณที่โรงเรียนของพวกเราแม้ว่ามันจะเป็นอสูรระดับต่ำแต่สำหรับนักเรียนของเราแล้วมันคือหายนะ อ้านักเรียนทุกคนหนีไปที่นี่ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของอาจารย์เองไปเร็วเข้าอย่าได้อยู่ที่นี่ ไม่จริงใช่ไหม นอกเหนือจากหอคอยเหล่าวีรชนแล้วมีเพียงแค่ฝันร้ายเหล่านี้แหละที่ตามฉันมายังโลกในครั้งนี้ ในชีวิตนี้การที่ฉันมีศาลาแห่งวีรชนอยู่ฉันอาจจะต้องสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ของเฉินหนิงและคนอื่นด้วย แน่นอนรวมถึงมหาลัยของเราด้วยฉันจะทำลายอุปสรรคทุกอย่างที่มาขวางเส้นทางของฉัน จางชินเฉิงนายเอามือของตัวเองไปจับตรงไหนกันนายกล้าดียังไงจึงมากล้าลวนลามเพื่อนร่วมชั้นของตัวเองในห้องเรียนแบบนี้หากการที่เราแตะต้องคนที่เรารักมันคือการลวนลามอย่างนั้นหรอครับพายลมนั่นสิเฉินหนิงแกน่ะคิดเองเออเองมากกว่าเฉินหนิงไม่ต้องกังวลเชิญพูดในสิ่งที่เธอคิดออกมาซะอาจารย์จะอยู่ข้างเธอเอง หนูหนูรู้สึกมีความสุขมากกว่าค่ะอืม ต้องขออภัยด้วยนับจากนี้ไปคงไม่อาจที่จะปิดบังความสัมพันธ์ของเราได้แล้วสาเร็วแกน่ะเป็นเพียงแค่พ่อหนุ่มจางที่ไร้ปัญญาแกกล้าดียังไง ไอเด็กสารเลวแกน่ะดึงความสนใจไปหมดเลยนะ จางชิงเฉินเอ๋ย เป็นเวลานานแล้วที่ไม่มีใครในโรงเรียนนี้กล้ามายั่วยุฉันคนนี้ จางชิงเฉิงหากว่าแกน่ะไม่มีความกล้าก็เชิญอยู่ข้างหลังเฉินหนิงตลอดชีวิตไปซะ หากวันนี้แกสามารถที่จะออกไปจากโรงเรียนนี้ได้แล้วก็ ฉันน่ะจะยอมเรียกนายว่าปู่เลย ไม่ต้องหรอกแกมาเป็นลูกชายฉันก็พอ เฉินหนิงไอ้เจ้าขยะนั่นน่ะเหรอ ที่ทำให้นายได้รับบาดเจ็บขนาดนี้ หลินเป่าผู้สร้างรากฐานขั้นที่เก้าอันดับที่ห้าสิบของโรงเรียน เนื่องจากว่าพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมจึงทำให้เขานั้นต้องซ้ำชั้นเรียน นี่คือเงินครึ่งล้านจงไปจัดการจางชินเฉินและนำเฉินหนิงมาให้ฉัน นายน้อยเกาล้อเล่นหรือเปล่า ผมน่ะเป็นนักเรียนนะ ไม่ใช่นักฆ่า ยิ่งไปกว่านั้นเฉินหนิงเองก็เป็นผู้หญิงที่ผมแอบชอบด้วยเช่นกัน เพิ่มเงินสิ ไหนลองพูดมาก่อน แปดแสนฉันจะฆ่าจางชินเฉิงและพาเฉินหนิงมาตามสัญญาอย่างแน่นอน แต่ว่าครึ่งคืนแรกจะเป็นของนาย แต่ว่าในยามดึกต้องเปลี่ยนกับฉัน โลกสวยงามแต่ทำไมทำให้เราขี้เกียจขนาดนี้ เจ้าน่ะหุนหันพลันแล่นเกินไป เกาเฮาเขาผู้นั้นน่ะเป็นคนที่อาฆาตแค้น เขาต้องหาทุกวิถีทางเพื่อที่จะมาล้างแค้นอย่างแน่นอน อย่าได้กังวลไปไม่ช้ามันก็จะเป็นหลานฉันอยู่แล้ว ผู้ฝึกฝนเต๋าเช่นพวกเราจะหลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่ดีที่จะมาปรากฏต่อหน้าเรา เจ้าน่ะต้องเรียนรู้ที่จะตอบโต้ ในยามนี้เจ้าน่ะก็ไม่ต่างอะไรไปจากนกน้อยที่พร้อมที่จะกระพือปีก แต่เจ้าดันร่วงลงก่อนที่จะได้กระพือปีก ก่อนหน้านี้ผมเพียงแค่ต้องการจัดการคนสาเลวเพื่อที่จะปกป้องคนอีกมากมายที่อยู่ข้างหลัง แม้ว่าความคิดนี้บางทีดูเหมือนว่าจะไร้เดียงสา แต่ว่าเจ้าเกาเฮาคนนั้นผมต้องการที่จะเหยียบมันจมดิน เจ้าทำให้ข้าคิดถึงเจ้าลิงที่มีนามว่าซุนหงอคงจริงๆ เขาน่ะเป็นคนที่มีอารมณ์หุนหันพลันแล่นเหมือนกับเจ้าเลย ในวันนั้นข้าทำการลงโทษเขาโดยการมัดเขาเอาไว้ที่เสาสามวันสามคืน มัดเขาเอาไว้กับเสาหลังจากนั้นท่านก็ใช้แส้และเทียนไขทรมานเขาใช่ไหมล่ะ เจ้าไปเอาความคิดแบบนั้นมาจากไหนกัน คำพูดของท่านบรรพชนพูดมามันก็มีความจริงอยู่แหละนะ ตอนนี้ฉันน่ะก็ไม่ได้ต่างอะไรไปจากคนธรรมดา อย่างน้อยฉันก็จำเป็นต้องก้าวเข้าสู่ขั้นสร้างรากฐานขั้นแรกให้ได้ เอาจริงๆ อาจารย์ที่ทำการสอนวิชาเซียนให้แก่เจ้าในวันนี้ก็ไม่ค่อยที่จะแข็งแกร่งสักเท่าไหร่ หากว่าเจ้าคารวะข้าเป็นอาจารย์คุกเข่าสามครา และคารวะข้าสามครั้ง ข้าผู้นี้จะสอนวิธีการบ่มเพาะเป็นเซียนอมตะให้แก่เจ้าได้นะ แม้ข้าจะไม่เต็มใจก็ตาม แต่อย่างน้อยก็ใช้เวลาแค่หนึ่งเดือน เจ้าก็สามารถบดขยี้เกาเฮาได้แล้ว ต้องใช้เวลาเป็นเดือนเลยอย่างนั้นหรอ ผมจึงจะจัดการกับเจ้าลูกไก่ตัวนั้นได้ มันนานเกินไปเปล่า ความแข็งแกร่งของเกาเฮามีเพียงแค่ห้าและเหล่าอสูรแม่มดที่จะปรากฏตัวอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าจะมีความแข็งแกร่งอยู่ สองพัน และหลังจากนั้นคนทั้งโรงเรียนก็จะไม่มีใครรอดทุกสิ่งทุกอย่างหากทำตามครรลองต้องสายอย่างแน่นอนนายคิดว่าตัวเองเป็นอัจฉริยะที่ย้อนกลับมาเกิดใหม่หรือไงกันฮะฐานการบ่มเพาะของเจ้าเกาเฮาอยู่ขั้นที่ห้าของขั้นสร้างรากฐานหากว่าเจ้าน่ะไม่มีข้าช่วยแล้วก็อย่างน้อยก็ต้องใช้เวลามากกว่าห้าปีแม้กระนั้นข้าก็ยังไม่มั่นใจเลยว่าเจ้าจะสามารถเอาชนะเขาได้ห้าปีงั้นเหรองั้นผมจะแสดงให้คุณนั้นได้เห็นเองว่าอัจฉริยะที่แท้จริงมันเป็นอย่างไรการบ่มเพาะจะมีอยู่ทั้งหมดเก้าอาณาจักรขั้นสร้างรากฐานขั้นฝึกฉีขั้นวิญญาณขั้นเทพขั้นจินตันขั้นก่อเกิดขั้นหวนคืนขั้นทำลายขั้นต้าเฉิงมีช่องว่างมากมายที่อยู่ระหว่างขั้นของแต่ละอาณาจักรหากว่าผู้ใดสามารถทะลวงขั้นต้าเฉิงได้แล้วก็มันผู้นั้นจะกลายเป็นเซียนอมตะที่แท้จริงที่ไม่มีวันหิวตายหรือว่าแก่ตายเดี๋ยวเจ้าก็จะได้เสียใจไอ้หนูน้อยเจ้าคงจะไม่รู้งั้นสินะว่าตาแก่ผู้นี้นะมีทักษะจักรวาลมากมายในหัตถ์แห่งพยัคฆ์ที่เก็บซ่อนเอาไว้แกรู้หรือเปล่าว่าแก่นแท้ที่แท้จริงของความโกลาหลของโลกมันคืออะไรที่อยู่ต้นกำเนิดปัจจุบันมันก็มีพื้นฐานจากยุคสมัยบรรพกาลหากว่าไม่มียุคสมัยบรรพกาลมีหรือจะมีอนาคต สวรรค์แปรผันความโกลาหลถือกำเนิดพลังที่แท้จริงของข้าจงตื่น ไอ้ไอ้ไอ้เด็กคนนี้ไม่ได้ทำการดูดซับพลังวิญญาณแต่ว่า ในนามแห่งปรมาจารย์แห่งสวรรค์และโลกตัวของเขาผู้นี้ทำการบังคับออร่าของปราณสวรรค์และโลกแทนใช่แล้วพลังแบบนี้มีแต่ผู้ที่เข้าใจถึงจักรวาลเท่านั้นจึงสามารถทำได้อย่างไรก็ตามวิถีการฝึกตนลับของตาแก่ผู้นี้ทำไมจึงไปอยู่ในมือของเจ้าเด็กคนนี้ได้ล่ะ ขั้นแรกของขั้นสร้างรากฐานทะลวงได้แล้ว แค่สิบนาทีเจ้าเด็กนี่ก็สามารถสร้างรากฐานได้แล้วงั้นเหรอ แต่แล้วยังไงล่ะขั้นสร้างรากฐานในมหาลัยนี้มีเกิดการจะตายไปและเจ้าจะกลายเป็นผู้สุดยอดได้ยังไง อืมขั้นต่อไปถึงเวลาจริงแล้วขั้นแรกของขั้นสร้างรากฐานค่าพลังการต่อสู้หนึ่ง เริ่มดำเนินการต่อ ไอเด็กคนนี้มันยังเป็นมนุษย์อยู่อีกงั้นเหรอ ข้าข้าไม่สามารถหายใจได้ถ้าท่านผู้อาวุโสโปรดให้ข้าผู้น้อยยืมพลังด้วยแกแกมันไอเด็กสาเลวแกมันเป็นไอเด็กอวดดีแกมันเป็นไอเด็กไม่ประมาณตนรูปแบบที่สองเสียนคุณทำกันกลืนหุบเขาและแม่น้ำว้า ทุกคนเร็วเข้าตรงนั้นพระเจ้าปรากฏกาย ผู้น้อยขออวยพรขอให้ผู้น้อยมีแฟนเร็วๆด้วยเถอะ รูปร่างแบบนั้นทำไมเราจึงรู้สึกคุ้นเคยแปลกๆกันนะ นิมิตสวรรค์และโลกเป็นไปได้หรือไม่ว่าจะมีผู้ที่ได้รับสืบทอดพลังจากเหล่าบรรพชน เป็นไปได้หรือไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นนักเรียนของเรา คณะกรรมการนักเรียนจงไปที่สวนสาธารณะที่เกิดเรื่องซะเราต้องรู้ให้ได้ว่าคนที่อยู่ในม่านพลังนั้นคือใคร ทิศทางนั้นมันคือเมืองเชียนฉวนประเทศมังกรของข้า ข้าต้องไปดูเสียหน่อยแล้วว่าอัจฉริยะผู้นั้นที่กำเนิดขึ้นคือใคร